คุณเคยได้ยินไหมคะว่าการดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยดีต่อสุขภาพ แล้วต้องเยอะแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับกูรูด้านสุขภาพที่จะมาช่วยไขคำตอบเรื่องปริมาณการดื่มน้ำในแต่ละวันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์หมอ
สวัสดีครับน้อง
คือหนูมีคำถามเกี่ยวกับอาการดื่มน้ำอะค่ะในแต่ละวันเนี่ยเรามีเคล็ดลับอะไรที่ให้เหมาะกับการดื่มน้ำในแต่ละวันบ้างคะ
ตอนอื่นเลยเรื่องเรื่องปริมาณสำคัญมาก ถ้าดื่มน้อยไปอันตราย ดื่มมากไปเยอะๆ มันต้องเยอะมากๆเลยถึงจะไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเขาถึงบอกว่าอย่างน้อยคนเราเนี่ยจะต้องดื่มน้ำให้ได้แปดแก้ว คุณผู้หญิงนะแปดแก้วนะ แก้วหนึ่งก็ประมาณสองร้อยซีซีนะแก้วน้ำ ถ้าเป็นผู้ชายก็สิบแก้ว เพราะว่าคนเราเนี่ยต้องการน้ำไปช่วยร่างกายเรานี่มีน้ำถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะน้ำในสมองเนี่ยสำคัญมาก ถ้าน้ำในสมองน้อย ดื่มน้ำเข้าไปน้อยเนี่ยมันไม่สามารถไปช่วยลดความร้อนในสมองในขณะที่เราพวกเราคิดเราทำเราอย่างนี้เนี่ยระหว่างวันเนี่ยความร้อนในสมองมันจะขึ้นไปเกินสามสิบเจ็ดองศา จากการทำงานอย่างรวดเร็วเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าดื่มน้ำน้อยไปปวดหัวเพราะฉะนั้นมีโรคหลายโรคเลยที่ทำให้เราป่วยได้ถ้าเราดื่มน้ำไม่เพียงพอนะเราดื่มกาแฟไปแก้วหนึ่งเนี่ยมันแค่ร้อยซีซีแต่พอดื่มเสร็จแล้วชั่วโมงหนึ่งไปเข้าห้องน้ำเนี่ยมันจะขับน้ำมาสองร้อยห้าสิบซีซีถ้าเรากินกาแฟเสร็จต้องกินน้ำไปอีกสองร้อยห้าสิบซีซีทันทีมิฉะนั้นเราเดี๋ยวจะปวดหัวเพราะว่าน้ำมันถูกรีดออกมาขับออกมาจากเส้นเลือดเราอีกสองร้อยห้าสิบซีซีจากคาเฟอีนไปสั่งให้ปัสสาวะออกมากขึ้นขับปัสสาวะออกมานั้นดื่มกาแฟชาก็ต้องเพิ่มน้ำไปอีกสองอย่างน้อยหนึ่งแก้วทุกครั้งดื่มกาแฟสามแก้วต้องกินน้ำเพิ่มอีกสามแก้วจากที่ส้มจะต้องกินแปดแก้วเป็นสิบเอ็ดแก้วอย่าลืมนะสำคัญมากแล้วถ้าเราเป็นไข้สูงเป็นหวัดดื่มน้ำเยอะๆลดไข้ดื่มน้ำเยอะๆขับเสมหะก็จะป่วยน้อยลงสังเกตเลยนะวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราไปเข้าห้องน้ำเนี่ยน้อยกว่าสี่ครั้งเนี่ยแสดงดื่มน้ำไม่พอละเพราะว่าจะต้องดื่มน้ำก่อนอาหารทุกครั้งนะ หนึ่งถึงสอง แก้วจะลดน้ำหนักได้ด้วยระหว่างอาหารห้ามดื่มหลังอาหารดื่มไม่น้อยไม่ใช่รอถึงกินเสร็จแล้วก็ดื่มน้ำนี่เยอะอาหารไปอยู่ในกระเพาะเราเรากินน้ำเข้าไปอีกกดออกมาไม่พอย่อยอาหารไม่เดี๋ยวไม่ไม่พอเดี๋ยวท้องอืดก็ต้องดื่มน้ำก่อนกินอาหารไม่ใช่ไปดื่มหลังกินอาหารนะแต่ว่าจำเป็นก็ดื่มก็ได้ไม่ดื่มน้ำที่เย็นเกินไปต้องดื่มดื่มน้ำอุณหภูมิห้องไม่ควรจะใส่น้ำแข็งเพราะว่าพอเราดื่มน้ำที่ใส่น้ำแข็งไปมันสบายที่คอแต่ตกถึงกระเพาะร่างกายจะต้องดูดเอาอะไรต่างๆเข้ามาเพื่อสร้างให้น้ำอุ่นถึงสามสิบเจ็ดองศาแล้วถึงจะดูดซึมไปใช้เราบอกว่าดื่มน้ำเยอะๆอย่างที่น้องส้มว่าเนี่ยให้ดื่มมากๆเลยไม่ได้นะดื่มทีละแก้วบางคนดื่มกึก หมดขวดเลยโอ้โหมันพองในร่างกายนี่แย่เลยนะแล้วสำคัญคือถ้าดื่มเร็วๆแล้วหลอดอาหารทำงานไม่ทันนะมันหดเลยในทีนี้แน่นหน้าอกเลยนะก็ดื่มทีละแก้วแล้วก็พักสักพักก็ดื่มอีกแก้วนึงแค่แต่ดื่มสองแก้วแล้วร้อนๆมาก็อย่าดื่มเย็นๆอึกอึกร่างกายช็อกนะรัดตัวปุ๊บเดี๋ยวมันลงไม่ได้ขึ้นไม่ได้มันเป็นตะคริวที่หลอดอาหารเลยทันทีเล่นกีฬามาร้อนๆดื่มทีละแก้วอย่าดื่มน้ำเย็นดื่มน้ำในอุณหภูมิห้องแล้วบางคนนะชอบจังเลยนะเอาขวดน้ำเนี่ยไปแช่ในช่องฟรีซขวดพลาสติกพอเดี๋ยวออกมาวางแล้วมันเย็นๆสบายที่อย่าไปทำนะเพราะว่าขวดพลาสติกเวลาเข้าไปแช่น้ำในช่องฟรีซสารไดออกซินละลายมาไดออกซินที่อยู่ในพลาสติกถูกความเย็นกับน้ำเนี่ยเป็นน้ำแข็งเนี่ยมันจะดูดเอาไดออกซินมาเป็นสารก่อมะเร็งสำคัญมากห้ามเอาขวดพลาสติกแก้วพลาสติกใส่น้ำไปแช่ห้องแข็งช่อแข็งก็โดยสรุปอย่างนี้นะน้องส้มนะน้องส้มดื่มน้ำอย่างน้อยผมต้องสิบแก้วน้องส้มต้องแปดแก้วถ้าน้องส้มกินกาแฟสองครั้งสองแก้วก็ต้องเป็นแปดบวกสองถ้ากินสามแก้วก็แปดบวกสาม
ดื่ม อืม ค่ะ
อย่าดื่มน้ำเย็นดื่มน้ำอุณหภูมิห้องอย่างนี้เป็นต้นครับ
อืมค่ะก็ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะวันนี้นะคะเราก็ได้รู้ข้อดีและข้อเสียของการดื่มน้ำไปแล้วนะคะและเพื่อสุขภาพที่ดีค่ะขอย้ำอีกครั้งค่ะขอให้ทุกคนเนี่ยดื่มน้ำในปริมาณที่พอเหมาะนะคะและใครนะคะที่มีเคล็ดลับดีๆนะคะอยากจะแลกเปลี่ยนหรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับสุขภาพอื่นๆนะคะสามารถทิ้งข้อความมาได้ใน inbox ได้เลยค่ะ
ส่งมาได้เลยนะฮะใน inbox นะฮะถามมาได้เลยเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะสุขภาพของน้ำนะฮะแล้วผมจะเข้ามาตอบเรื่องดีๆในครั้งต่อไปแล้วอย่าลืมนะถ้าท่านดูชอบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ส่งให้คนอื่นได้ความรู้ด้วยจะได้รับบุญร่วมกันครับขอให้โชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ